โอเค อันนี้มันไม่เขียนอะไรอะ <laughs> ต้องใส่อันนี้ปะ เฮ้ย บอกหน่อยดิ ใส่อันนี้ปะใส่เม็ดเม็ดเมื่อกี้ อันนี้ใช่ปะเม็ดอันนี้ใช่ปะ อยากเร็ว รีบเนี่ย เนี่ย ใส่นี่ป่ะ เฮ้ย พี่มิวมาดูด้วย เฮ้ยทำไมช้าจังเนี่ยพวกเธอ เร็ว เรามาช่วยกันสร้างมาริโมะ มันคือทรายใช่ปะเออ โอเค งั้นเราใส่สิ่งนี้ลงไป มันคือทราย โอ้โห หน้าเหมือนไข่ปลาแซลมอนมาก โอเค ฉันจะเทแล้วนะ เทหมดเลยปะ เทหมดเลยไหม เทหมดเลยไหม <laughs> ใส่หมดเมา ใส่หมดปะ น้องไม่น่ารักเฮ้ย อย่าพึ่งใจเย็น